สวัสดีครับ มาดูบรรยากาศหลังฝนตก อยู่ทุ่งนา ตกแฮงครับ กี่ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ซุ้มกะเบี้ยวไปเลย ขนาดต้นกล้วยยังล้มนะครับ
เก็บดอกกระเจียว เก็บดอกกระเจียว ฝนตกแล้วเก็บดอกกระเจียว ซื้อราคา ซื้อกับสวนถูกถูก ราคา 10 บาท
ครับ ตกเทื่อเดียวน้ำจนหง น้ำหมู่นี่ก็หง มันก็หงครับ เถียงพ่อยะหลังคาเปิดครับ จังซี่เนาะ มื้อนี้นอนบ่ได้ เข้าไปนอนในบ้าน
ยันไฟช็อต
มาดูสภาพความเสียหาย เถียงพ่อใหญ่ยะ บ่ได้ใช้คำว่าพังครับ ใช้คำว่าเปื่อย
มันเปื่อย มันเปื่อย บ่แม่นแจ้งเขาดอก เพราะว่าเปื่อยบ่แห้ง
โอ้ เมาไหม โอ้ย ยังเมา
ไม่เหลืออะไรเลย
บ้านของนินจา
ใต้นี้นอนไม่ได้แล้วนะครับ
นอนไม่ได้แล้ว พังมากแล้ว
เดี๋ยวจะเจอแล้ว เก็บของขึ้นมาเดี๋ยว เอาเลย มึงเอาหยังอีกเจ้าบอล กระตากระตา อยู่ไสกระตา ควันไปนำลมเบิดละบ่ กระตาไปนำลมเบิดละเด้
แตกพังหมด มาดูห้องน้ำ ห้องน้ำกับไปคือกันครับ
ไปหาไป
คนละทาง
เดี๋ยวหลบหลัง
น้ำ น้ำเต็มเลย
ตาเรื่องบ่
ยังอยู่
ตา ตาเด้อ
น้ำเก็บหม้อ <laughs> น้ำเก็บหม้อ เก็บฝาหม้อ
อุ้ย เอากินน้ำกินในแม่นเบิดหลง มาเก็บช่วย อันนี้เอาไปให้แม่มันแล้วกันเร็วๆ เอามันแล้ว
เก้าอี้
ฮะ ไปแม่มันแล้ว ไว้จะมาม่วนนี่
สภาพเถียงอีกฝั่งครับ ต้นไม้ก็หัก สังกะสีก็ปลิว อันนี้สิพาย่างไปเก็บสังกะสีครับ พุ้น พุ้นกิโลหนึ่งนี่แหละครับ เป็นสิบสิบแผ่น มีแผ่นหนึ่ง โน่น ขาวๆ พุ้น โอ้ย อันนี้นาเพิ่นนะครับนี่ มันปลิวมาแดนเพิ่นเลยมาเก็บออกให้มันเบิด ว่า ตามเก็บให้หมด หลังฝนหยุดตก มาถึงแล้วครับ เบิ่งเด้อครับ ตกมาพุ้น บักไกลนึงพุ้น ปลิวมาฮอดพี้ เฮ้ย มีไม้พร้อม เอาสังกะสีเก็บมาครับ มะม่วงกะโลนจนเบิดต้น ห้องน้ำเปิดประทุน